สงสารแต่น้องชายแหละ ไปยืนเล่นอยู่ผู้เดียวอยู่ บ่มีหมู่คุยน่ะ ผิงไฟก็ได้เด้อ ปิดไฟน่ะ ผิงไฟก็ได้ ผิงไฟก็ได้ สงสารน้องอยู่ ไปยืนอยู่ผู้เดียวเนาะ เขาให้อยู่ผู้เดียวเด้ สิหนูสู้ครับ มื้อนี้ครับ เบิ่งครับ เหล็ก เฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดเบิดครับ โอ้ ลูกพี่ก็เร่งงานครับมื้อนี้ คนกันน้อยๆ ครับ ลูกพี่ก็เร่งงานครับบัดนี้ เอาลงไปซุมเจ้า ยกสามคนครับ มีหน้าที่ยกอย่างเดียวครับ ห้าคนมีหน้าที่รับข้างล่างมัดพร้อม เอา ลองดูครับ ใครจะเจ๋งกว่ากันครับ แจ๋วบ่พ่อใหญ่เจ้า เมื่อยก็บอกเด้อ คันบ่พอสิเอาลงให้อีกเหล็กนะ บรรยากาศอึมครึมครับ หมอกลงครับทุกคน บ่ค่อยหนาวปานใดครับ หมอกลงเป็นอึมครึมอึมครึมครับทุกคน บรรยากาศค่อนข้างดีครับ มีลมเอื่อยๆ ครับ แต่ถ้าแดดออกนี่น่าจะลมแรงครับทุกคน เนาะ นี่แหละครับ หน้างานก่อสร้างครับ ประมาณนี้แหละครับทุกคน เบิ่งเอาเด้อครับ ผู้อยากมาเฮ็ดงานก่อสร้างเกาหลีใต้ครับ วันสบายวันลำบากมีปะปนกันไป แหม เร่งยกแป๊บเดียวครับทุกคน ผมเกือบเป็นลมครับทุกคน ไล่หัวหน้าไปหาคนเพิ่มอยู่ บ่ไหวครับ เหล็ก 32 เนาะ ยาว 10 เมตรครับ ยกสามคนครับ หัวหน้าก็เร่งบาดนี้ โอ้ย คำสิเร่งปานใดหาคนมาเพิ่มเด้ออาจารย์ บ่ไหวดอก เมื่อยแฮงครับ หมูกัดแล้วครับทุกคนมื้อนี้ เจองานหยาบแล้วครับ คนน้อยงานใหญ่ครับ เหล็กใหญ่พร้อมครับ โอ้โห บรรยากาศยามมื้อเช้าครับทุกคน มื้อเช้านี่ก็ทรงชิวๆ อยู่ครับ ยกเหล็กขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ พอเหล็กขึ้นมาฮอดแค่นั้นแหละครับ หนักเลยครับบาดนี้ โอ้ บรรยากาศดีครับ อากาศเย็นเรื่อยๆ ครับ อุณหภูมิ -3 องศาครับ กำลังดีเลยครับ เฮ็ดงานยังฮ้อนอยู่ครับ -3 นี่ หัวก็ฮ้อน <laughs> บ่แม่นฮ้อนแค่ตัวเลยครับ โอ้ บรรยากาศยามเช้าครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับ พื้นที่งานก่อสร้างครับ ต่างคนต่างทำงานครับ ช่วงนี้พักอยู่ครับทุกคน เหนื่อยมากเลยครับ หัวหน้าเร่งยกเหล็กแป๊บเดียวเลยครับ รวดเดียวครับ เหล็ก 32 ครับ เส้นใหญ่มากครับ ปล่อยหัวหน้าทำไปครับ มาตรฐานแรงงาน E9 ครับ เป็นแค่กรรมกรนะครับ ไม่ใช่โฟร์แมน ไม่ใช่วิศวกร มีหน้าที่ยกเหล็กให้อย่างเดียวครับ หัวหน้าทำไปอยากทำอะไร แต่กรรมกรไซต์งานนี้ทำแทนวิศวกรทุกอย่างครับ วิศวกรยืนดูครับ กรรมกรทำเองหมดครับ บ่ไหวครับ เฮ็ดงานหลายได้เงินเดือนส่ำเก่า พู้น ผู้เพิ่นสบายยืนเล่นโทรศัพท์อยู่พู้น บ่ไหวเนาะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ ไม่ว่ากันครับ